แล้วมึงขนอะไรมาเนี่ย
เพราะน้องๆเล่นเกมก็จะเล่นเกมอยู่แต่ในบ้านจนไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ส่วนเรื่องการรับประทานอาหารของเด็กที่เล่นเกมนั้น เราภูมิใจเสนอ บะหมี่ถ้วย
อ่ะกินมาม่าอีกแล้วเหรอลูก
อ๋อครับ
กินอย่างอื่นบ้างก็ได้นะลูก
แค่คุณเติมน้ำร้อน รอเพียง 3 นาที ก็สามารถกินได้หน้าคอมพิวเตอร์แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บเลเวลอีกต่อไป ที่สำคัญคุณยังสามารถประหยัดน้ำได้อีกด้วยนะคะ
ต้นเป็ด แม่ไม่กินข้าว
เฮ้ยมึงได้กินอะไรบ้างวะ
กูไม่ได้กินอะไรว่ะแต่กูรู้สึกว่ามีคนมา
การเล่นเกมออนไลน์แทบจะทุกเกมต้องใช้สมาธิอย่างสูง ดังนั้นการเล่นเกมออนไลน์จึงเป็นการฝึกสมาธิได้อย่างดี
นันทพงศ์ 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 เหมยแล้วนะ หลังเลิกเรียนรอพบกูด้วย ณัฐพงศ์เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะหมู่นี้ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเลยนะ มีปัญหาอะไรเปล่า
ก็เปล่านี่ครับ
เปล่า ปกติเธอก็เรียนดีนะแต่คะแนนตกลงอ่ะยังอยากเข้ามหาลัยอยู่ไหม
อยากครับ
อยากเหรอ งั้น อาจารย์มีวิธี
ยังไงอะครับ
ก็ ตั้งใจเรียนไง แล้วเพื่อนเธอนายปริญญาวันนี้ก็ไม่มาเรียนเป็นไรหรือเปล่า
การเล่นเกมหลาย ๆ เกมต้องอาศัยการเล่นกันแบบเป็นทีมเป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ เลยนะคะเพราะน้อง ๆ จะได้เกิดความร่วมแรงร่วมใจจนกลายเป็นความสามัคคีค่ะ
เดียวเลย
ช่วยอะไรเขาเลยอ่ะ
เออคนเดียวเลยไม่ช่วยกวนเดินอย่างเดียวยิงอย่างเดียวมึงอะ
โอ้แน่ใจแน่ใจดู แล้วสองวันนั้นมันหายหัวไปไหนวะ